เฮ้ อ่า
โอเคเด็กๆต้อนรับนักเรียนใหม่ของเราหน่อยลอร่า
ไง หนูนอร่า
อ่า
เฮ้
อ่า โอ้
โอ้โอ้
อ๋อ
นอร่าเธอโอเคไหม
ใกล้แล้วเออ
โอ้ <laughs> เยี่ยมไม่เป็นไรอย่างที่คิดเลย
ไงนอร่าเธอลืมนะหนังสือน่ะ
อืม
ว่ะ เอ๊ะ
ไม่ไม่ไม่นั่นควรจะเป็นจูบของรักแท้
หา
เธอมีเวลาสามวันก่อนเธอจะเป็นของฉัน
เออ โอเคฉันจะตามหารักแท้
Who will be the one? I can have any guy I want, but I just need the one, the one with the kiss of true love, the one who free my heart. I need the one to love, kiss that guy who will be the guy, who will be the guy. So who shall I choose? Who shall I choose?
นอร่า
Be
นอร่า ให้ผมช่วยไหมครับ
ฮะขอบคุณนะ
อยากไปเดทกันไหม
แน่นอน
โอเคเจอกันนะ
อืมฮะ เดี๋ยวค่อยจูบก็ได้
ไงนอร่า
ให้ฉันเหรอโอ้ อา
โอ้ เออ
นั่นอาหารนะนอร่ามันคือโดนัทคล้ายกับสาหร่ายอ่ะ
อา อาฉันรักเธอ
ฮะเธอเธอรักฉัน
ฮะอีกแล้วเหรอ นอร่า โดนัทหายไปไหนเนี่ย
ฉันไม่รู้
โอ้นอร่าอ่ะดื่มน้ำซะแต่อย่าแตะมันล่ะ ว้าวเจ๋งจัง
เนอะ โอ้ ฉันอยากจะพูดยังไงนะ ฉี่น่ะ
<laughs> โอเค
โอ้ โอ้
โอ้ย
เออ เออ อะฮะ ลีอาไม่มีกระดาษทิชชู่
โอ้โอ้
เฮ้ย
คุณโอเคไหม
ค่ะท้องเสียน่ะ <laughs> อ่ะ หาได้แค่นี้แหละ
อืมขอบใจนะ นอรา แกโจทย์นี้ที
I don't know, I don't know. I have no idea what the answer is.
ขอโทษนะนอราหูครูไม่ค่อยดีคำตอบคืออะไรนะ เออเออ ถูกต้อง โอ้พระเจ้าอะไรเนี่ยฉันอยากลาออกไม่นะไม่
เธอแก้โจทย์นั้นได้ไงอ่ะมันเจ๋งมากเลย
นี่อะไรอ่ะ
ฉันเคยเห็นมันใน ติ๊กต็อก เราต้องใส่มันลงไปในน้ำ
น้ำเหรอ น่ารำคาญฉันเหรอ ว้าว
ลีอาลูกโอเคไหม ค่ะแม่เรากำลังทำ ติ๊กต็อก น่ะ <laughs> โอ้ มันไม่ได้ส่งให้เธอนะมันส่งให้เคลลี่
ช่างมันเถอะตอนนี้ฉันมีโดนัทแล้ว
ลีอามาล้างจานด้วยเอออีกแล้วเหรอ
ฉันทำได้นะ
โอเค
แต่ทำไงอ่ะ
นี่ใช้นี่ซะ
โอ้โอ้ โอ้ย
ฉันว่าเธอต้องการนี่นะ
อ่ะฮะ ไหนเพลงล่ะ
ไม่รู้จักหรอลองใส่ไว้ที่ข้อศอกสิ
อ่า ไง ไม่มีสัญญาณแฮะ ว้าวเหมือนว่ายน้ำเลย
ใช่สั่งอาหารกัน
โอเค
ขอลาเต้ค่ะ
ขอน้ำกับเกลือทะเลค่ะ นี่ค่ะห้าสิบห้าเหรียญค่ะ
ฉันลืมกระเป๋าตังค์
ไม่ต้องห่วง
We don't have hair, we don't have cash.
Let us get our drinks and
ไปเถอะ
มันไม่เจ็บเลย
ดีจัง
อ่าฮะ
งั้นฉันจะวาดบนหลังของเธอ แล้วเธอก็ทำแบบเดียวกันนะ
อ่าฮะ
เริ่มเลย แล้ว
โอ้นี่แฟนเก่าฉัน
โอ้โอเราต้องหาอย่างอื่นแทน ฉันต้องลบมัน
เขาก็แค่ไอ้ขี้แพ้นั่นแหละ อดัมดีกว่าเยอะเลย
พระเจ้าช่วย
ฉันลืมเรื่องนี้เลย
พวกเราต้องรีบแล้ว
โอ้
เติมเครื่องสำอางหน่อย เดี๋ยวฉันกลับมา
อาฮะ
อี
ฉันสวยไหม
นอร่า เราไม่ใส่ของแบบนั้นนะ เธอควรเป็นตัวของตัวเองสิ
ว้าว แต่เขาจะชอบฉันหรอ
เขาจะรักเธอด้วยนี่
ยาเสน่ห์หรอ
ไม่ใช่ น้ำหอมต่างหาก
ฮัชิวฉันชอบจัง
เฮ้นอร่า เธอพร้อมเดทที่สระว่ายน้ำไหม
เสื้อยืดฉลามสระว่ายน้ำ น้ำ แน่นอนอะฮะ
นอร่า
คะ
เอ๊ะอู้
ฉันถูกยิง
หอ เพราะเสื้อฉันแน่ๆ อืม ฉันควรฟังที่แม่บอกแฮะ
ทำไมเขาไม่ตอบล่ะ เขาบล็อกฉันสินะ
นี่ อ่ะ เธอร้องเพลงชนะใจเขาได้นะ
หัวใจของเขา ใช่ ฉันยังมีเสียงอยู่นี่
ใช่ ไปทำตัวให้แห้งกัน
เยี่ยม อุ๊ย
I've got a secret that I can't hide. I have to live with the day and night. Want to dance like humans do. That's what I want to do.
คิดว่าสวยมากสินะ ฉันจะทำให้เธอพลาดเอง
And you and you and you.
เอฟเฟกต์เจ๋งเนอะ
เยี่ยมมาก
โอ้
อาดัมนายคือฮีโร่ของฉัน
เฮ้อ
นายแพ้อะไรหรือเปล่า
ใช่แผลปานอะ
แต่ฉันไม่ใช่ปลาฉันเป็นนางเงือก น่าเศร้าจังที่ต้องบอกลาแล้ว ฉันหารักแท้ไม่เจอแต่เวลาหมดแล้วลาก่อนลีอา
ฉันจะคิดถึงเธอ เธอเป็นเพื่อนที่ดีมาก
ลาก่อนที่รัก
<gasps>
เฮ้ยบ้าจริงปีนี้ต้องหาคนใหม่อีกแล้ว มันได้ผลจูบของรักแท้
เย้ เธออยากทำอะไรอย่างแรกล่ะ
รู้แล้ว
We can have a pedicure, we can dance and walk for sure. We can even wear those fancy shoes. We can kick all kind of stuff, we can even kick a ball. We can run and jump, and you can fall. I'm so happy now that I can do those things with you.
ดีใจจังที่ได้เจอรักแท้
นั่นสิ อ้าวอ้าว
โอ้ คุณชอบโดนัทไหม เราชอบมากเลย
อ้าว